ร็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูก นี่อะไรเนี่ยอันนี้มันมาจากไหนเนี่ย อันนี้มันมาจากไหนเนี่ย มันมาจากไหนเนี่ยเนี่ย
นั่งตรงนี้ครับ
นั่งเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งสบายๆบนอัศจรรย์นู้นก็ได้ดีไหม
ป้าป้า แล้วป้าแจ๋วครับ
นั่งตรงนี้ เดี๋ยวลงไปนั่งข้างล่าง นั่งนี้ดีไหม นั่งไหนสบายเอาที่นั่งที่สบายที่สุด
นี่แปลว่าอะไร
หนาว
ไม่รู้ เนี่ยตีความหมายรวมๆมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ได้เจาะทีละ
Don't forget
Don't forget me
หนาวครับ
ไปเอาเสื้อเสื้อคลุมมาใส่ไหม
ไม่มีครับส่งซักไปแล้วครับ
จริงเหรอ ยืมของเพื่อนมีหรือเพื่อนมีตัวเดียว ให้ยืมไหม
ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่หนาวก็หนาวนี่จะได้ไม่ต้องเอามือซุกอย่างนั้นเห็นแล้วรำคาญ
ไม่หนาวครับ รอแล้วครับรอแล้วครับ
รอแล้วครับ
มันคอมาคาดดิ
อะไรนะ
นี่เหรอ
อะไรนะ
ก็ดี
อ๋อของเพลง
ในห้องน้ำมันมีอันหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
ของผมไปไหนไม่รู้
ที่หนาวหนาวมากไม่เอาว่าผม
จริงเหรอ
สร้าง
ทำไงนะ
สร้างสร้างสร้าง
ไงวะ
สร้าง สร้าง สร้าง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 
ดู
สร้างว่านอะไรนะ
สร้างบ้าน
อะไรนะป้าแจ๋วว่าอะไรนะ
จ้างจ้างดู
อายจังทั้งนี้ออน
ได้ดูช้างสี่ภาค
Don't forget me.
และเห็นว่าภาคที่มีการคิดอย่างวิจิตรบรรจงมากคือ
ไม่
ช้างภาคเหนือแล้วก็ ช้างภาคอีเนี้ยอีสานคือดูเหมือนมัน